การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าในระดับครัวเรือนและบุคคล เพื่อให้ประชาชนพ้นจากความยากจน และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยใช้ระบบ ที พี แมป เป็นฐานข้อมูลในการขับเคลื่อนใน ห้า มิติ ได้แก่ สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ การเข้าถึงบริการของรัฐ อำเภอเมืองตราด ได้ติดตามและช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ทีมปฏิบัติการ ทีมพี่เลี้ยง ลงไปเคาะประตูบ้าน หาทางช่วยเหลือ และวิเคราะห์ครัวเรือนตามหลักสี่ทอ ได้มีการสอบถามครัวเรือนว่ามีปัญหาในด้านใด และครัวเรือนสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องรายได้ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต หลังจากที่ได้ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนครัวเรือนแล้ว คณะกรรมการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเมืองตราด ได้ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาในครัวเรือนในมิติต่างๆ โดยเฉพาะมิติรายได้ ครัวเรือนรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ครัวเรือนขาดความรู้ความเข้าใจในการประกอบอาชีพ ขาดการวางแผนการใช้จ่ายเงิน และขาดแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ เพื่อให้แก้ไขปัญหาดังกล่าว อำเภอเมืองตราด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด จึงได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจน ตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชนขึ้น โดยให้ครัวเรือนยากจน และครัวเรือนตกหล่น ที่มีรายได้น้อย ได้เข้ามาฝึกและพัฒนาทักษะอาชีพ รวมถึงการให้ความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมสนับสนุน แหล่งเงินทุนแก่ครัวเรือนในการประกอบอาชีพ รวมไปถึงช่องทางการตลาด เพื่อให้ครัวเรือนสามารถประกอบอาชีพและสร้างรายได้ เพื่อให้ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิต ได้รับการช่วยเหลือให้พ้นจากเกณฑ์ที่ตก จนสามารถพึ่งตนเองได้ในทุกมิติ สู่เป้าหมายครัวเรือนสามารถอยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง